ปลาร้าบอง อาหารอีสานยอดนิยมกับความหมายที่แปรเปลี่ยน คุณกิต เหลือละไมได้เล่าไว้ในศิลปวัฒนธรรมว่า เมื่อพูดถึงปลาร้าบองดูจะเข้าใจตรงกันหมดนะครับ ว่าคืออันเดียวกับแจ่วบอง มันเป็นอาหารอีสานทำได้โดยเอาปลาร้ามาสับรวมกับเครื่องสมุนไพรสดจนเข้ากันดี รสชาติเผ็ดเค็มนัวจากเนื้อปลาร้าปลากระดี่หรือปลาเล็กปลาน้อยอื่นๆ สับทั้งตัวมีก้างละเอียดให้เคี้ยวกรุบๆๆ พอเพลินๆ เมื่อจ้ำข้าวเหนียวหรือคลุกข้าวสวยกินกับผักสด สับปลาร้าทั้งตัวจนละเอียด แล้วจึงใส่เครื่องสมุนไพรสด สับต่อให้เข้ากันดี ปลาร้าบองนี้จะเอาไปผัดต่อก็ได้ เครื่องสมุนไพรและปลาหมักที่สุกในน้ำมันจะมีกลิ่นหอมขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง แต่รสก็จะอ่อนลงไปบ้างนะครับ คนมักอธิบายคำว่าบอง มาจากบ้องไม้ไผ่ ทำนองว่าเป็นสำรับที่ทำไว้ได้กินนานๆ ปัจจุบันบ้องไม้ไผ่แห้งสำหรับพกพาเดินทางไปไกล คำอธิบายนี้ถูกนำไปเชื่อมโยงกับความเชื่อเรื่องเสบียงกังของทหารโบราณระหว่างเดินทัพนะครับ หรือพรานป่าระหว่างออกล่าสัตว์ อีกทั้งยังอาจพ้องกับลักษณะของหมักปลาร้าของผู้คนแถบซำเหนือของ สปป.ลาวนะครับ และหลายแห่งในสกลนคร ที่อาจารย์สุจิตต์ วงษ์เทศได้อธิบายไว้หนังสืออาหารไทยมาจากไหน พ.ศ. 2560 ว่าพวกเขาทำปลาแดกหมักบั้ง โดยหมักปลาสดเกลือและรำในไม้ไผ่ป่าตากแห้ง แล้วปิดจุกด้วยใบผักแพวนะครับ อย่างไรก็ดี นิยามความหมายของปลาร้าบอง หรือแจ่วบองของคนไทยในปัจจุบัน ได้เลื่อนมาอยู่ในการปรุงรสแบบที่อธิบายมาข้างต้นหมดแล้ว เมื่ออยากกินปลาร้าบองสักถ้วยนั้นจึงหมายถึงการควักปลาร้าจากไห วางบนกองบนเขียงใบใหญ่ สับด้วยมีดโต้จนเริ่มละเอียด จึงทยอยใส่เครื่องสมุนไพรสด หั่นซอย ซึ่งหลักๆก็มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง กระเทียม พริก กรณีของพริกหลายคนใช้พริกขี้หนูแห้งนะครับ อาจมีรากกระชายด้วยก็ได้ สับรวมกันไป หากใครชอบรสเปรี้ยวก็เพิ่มมะขามเปียกลงไปสับด้วย ถ้าไม่ได้ปรุงใส่มะขามเปียกก็อาจเพิ่มรสเปรี้ยวได้จากผักสดบางชนิดที่กินแกล้ม เช่น ยอดผักติ้ว ยอดชะมวง ใบมะดัน ส่วนผักสดๆกรอบๆชนิดอื่นๆ ก็กินแกล้มปลาร้าบองได้ อร่อยทั้งสิ้นละครับ เว็บไซต์เกี่ยวกับคำภาษาอีสานเก็บคำนี้ไว้ว่าปลาแดกบอง แปลว่าปลาร้าทรงเครื่อง ปลาร้าบอง เป็นการนำปลาร้ามาปรุงรสด้วยพริกป่น ข่าสับ ใบมะกรูดซอย ตะไคร้ซอย บางท้องที่ใส่มะเขือเทศด้วย เครื่องเคล้าหลักของปลาร้าบองมีปลาร้าปลากระดีทั้งตัว หอมแดง กระเทียม พริกขี้หนูสด หรือพริกป่น ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ถ้าชอบอาจเพิ่มรากกระชายแก้กลิ่นคาว และมะขามเปียกเพิ่มรสเปรี้ยวได้นะครับ ผมเลยสงสัยคำว่าบองนี้มานานว่ามันจะมีคำอธิบายอื่นไหม นอกจากลักษณะบ้องใส่ปลาร้า ในที่สุดก็ได้เพื่อนกินอย่างดร.ยุติ มุกดาวิจิตร อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องคนไทยในเวียดนาม แห่งคณะสังคมวิทยาและมานุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ช่วยไขให้เห็นความหมายอีกนัยหนึ่ง ซึ่งดูจะชัดเจนขึ้นมาก อาจารย์ยุติบอกว่าคำว่าบองในภาษาถิ่นไทยดำและไทยขาวแถบเวียดนามและลาว หมายถึงการดอง หรือเพื่อดอง ทั้งยังให้ชื่อเอกสารอ้างอิงแหล่งที่มา ทั้งยังให้ชื่อเอกสารอ้างอิงแหล่งที่มาถึงสองเล่ม คือหนังสือแหล่งไทยเทียบของวิลเลียม จี เกสนี และพจนานุกรมเทปรักของภาษาฝรั่งเศสของจอห์น แมนนอน ซึ่งระบุคำแปลไว้ตรงกันมาก เมื่อผนวกกับคำที่มาของคำว่าปลาร้า ซึ่งณปัจจุบันนี้ผมค่อนข้างเชื่อถือคำอธิบายของดร.ประภัส ชูวิเชียร แห่งคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากร ว่าคำนี้เป็นคำภาษาเขมรอีสาน คือบล็อกละ หรือปลหก ในเขมรต่ำกัมพูชา และปลาในกลุ่มโคราชนะครับ และทั้งมีความสัมพันธ์กับคำมอญอันเป็นภาษาร่วมตระกูลกัน คือคำว่าปลอกกะ ซึ่งหมายถึงปลาหมัก ปลอก ของหมักกะ ปลานะครับ ก็อาจพูดให้ชัดขึ้นได้ว่าคนไทยรับคำมอญเขมรคำนี้มาใช้แล้วออกเสียงเลื่อนไปเป็นปลาร้า กลายเป็นคำดูดแบบไทยที่ไม่มีความหมาย หากแยกคำว่าร้าออกมาจากชุดคำนะครับ การที่บอง คำไทยดำไทยขาวที่แปลว่าหมักดอง เข้ามารวมกับปลอกละ ปลอกกะ ปลาร้าเนี่ย ก็น่าจะชวนให้เรานึกจินตนาการไปได้ไม่รู้จบ ถึงการผสมผสานคำเรียกในการปะทะสังสรรค์กันทางวัฒนธรรมครั้งแรกๆ เมื่อนานมาแล้วของกลุ่มชนชาติ ต่างชาติต่างภาษานะครับผ่านอาหารการกินอันพื้นเพดั้งเดิมของพวกเขา และไม่ว่าคำว่าปลาร้าบองจะมีมาเก่านานเพียงใดหรือเดิมเคยมีหน้าตาเช่นไรมาก่อน ก็คงยากที่จะสอบค้นกระทั่งอาจไม่มีทางรู้ได้เลยตลอดกาลทว่าการได้รู้เพียงว่าก่อนจะมาถึงเรานั้นสิ่งต่างๆบรรดามีที่เป็นวัฒนธรรมโดยเฉพาะอาหารการกินได้ถูกเปลี่ยนแปลงและถูกนิยามความหมายใหม่กันมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ก็อาจเป็นสิ่งเตือนใจให้ยึดมั่นถือมั่นหรือความคลั่งไคล้ไหลหลงในสิ่งใดๆผ่อนเบาลงไปบ้างกระมัง